สวัสดีครับ วันนี้พี่มารีวิวของเล่นไดโนเสาร์คอยาวนะครับสองตัวเลยมีตัวสีชมพูกับตัวสีส้มนะครับมีตัวสีส้มตัวสีชมพู
ทำตัวเป็นเด็กดี
โอเคเดี๋ยวพี่แกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง ไปดูกันเลย นี่นะครับเป็นตัวสีส้มนะครับนี่ตัวสีชมพูไดโนเสาร์พันคอยาว เดี๋ยวพี่มาเปิดเสียงให้ดูนะครับ มีไฟมีเสียงแล้วตัวนี้ เปิดสวิตช์เลย เดินได้ด้วย มาแล้ว ว้าวนี่นะครับมีไฟที่หลังนะ ว้าว ว้าว อ้าว ไดโนเสาร์มาแล้วไดโนเสาร์มาแล้ว เดินคู่กันมาเลยว้าว ไปเที่ยวไหนกันครับ เดินไปสองตัวไปเที่ยวไหนกัน เดินแข่งกันหน่อยแล้ว อ๋อไปแล้ว โอ้เดินพร้อมกันเลยว้าว โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่ไดโนเสาร์บ๊ายบาย